ชาปรากฏว่าคุณผู้ชมจำหลวงตาสุดได้ใช่ไหมครับพระไทยหัวใจเขมร
จำได้ค่ะ
ได้ดิบได้ดีแล้วนะมีภาพไปเข้าพบนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตครับแล้วท่านนายกของกัมพูชาโพสต์เองเลยนี่ ผมได้พบกับหลวงตาสุดแล้วเดินทางมาถึงกัมพูชาแล้วนะตั้งแต่เช้าวันพุธที่ผ่านมากัมพูชายินดีต้อนรับหลวงตาอย่างอบอุ่นหวังว่าหลวงตาจะช่วยอบรมสั่งสอนให้ชาวกัมพูชาศึกษาเส้นทางธรรมะตามแนวทางพระพุทธศาสนา
ค่ะ
นี่ ชื่นมื่นเลยครับได้ดิบได้ดีหลวงตาสุดเนี่ยย้อนสักนิดหนึ่ง ถูกต่อต้านอย่างหนักเลยประเด็นสำคัญก็คือตัวหลวงตาสุดเนี่ยเคยออกมาไลฟ์แล้วก็ยุให้ทหารกัมพูชายิงชาวสุรินทร์ถล่มให้เละมันทั้งจังหวัดไปเลยตอนนั้นชาวบ้านในละแวกนั้นก็ขับไล่หลวงตาสุดให้ออกจากวัดไล่ให้ไปอยู่กัมพูชาไม่ต้องกลับมาอีกตัวหลวงตาเองก็ออกมาไลฟ์อีกก็อยากไปอยู่กัมพูชาอยู่แล้วก็เลยไป หลังจากนั้น 19 มิถุนายนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็โพสต์ Facebook อนุญาตเลยให้หลวงตาสุดมาพำนักในกัมพูชาได้แล้วก็ประกาศเชิญชวนชาวเขมรที่รู้สึกว่าถูกเบียดเบียนเพราะเชื้อชาติปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง แล้วที่สุดเช้าวันที่2หลวงตาสุดก็เดินทางถึงกรุงพนมเปญสื่อกัมพูชาเนี่ยรายงานว่านายสุขเปตวุฒิรองเปนวุฒิขออภัยฮะรองผู้ว่ากรุงพนมเปญมารอให้การต้อนรับถึงสนามบินเลย
ค่ะ
เป็นภาพนี้นะครับแล้วก็ต่อมาซึ่งวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็โพสต์ภาพให้หลวงตาสุดสอนชาวกัมพูชาศึกษาธรรมะตามแนวทางพระพุทธศาสนา
นี่เดี๋ยวทีมงานเฝ้า Facebook ของคุณพ่อคุณลูกฝั่งกัมพูชาหน่อยนะคะถ้าเกิดที่น่าจะทราบไวน่าจะทราบข่าวจากประเทศไทยไวถ้าเกิดว่าทราบแล้วว่าท่านนายกและรัฐมนตรีวัฒนธรรมของเราเนี่ยสั่งเบรกคืนวัตถุโบราณนี่
ใช่ เอายังไงอ่ะ
<laughs> จะมีท่าทีอะไรหรือไม่นะคะฝากเฝ้าไว้หน่อยนะคะทีนี้ตัดภาพกลับมา